Narcissist ถ้าเขารักใครไม่เป็นแล้วเขาแต่งงานเพื่ออะไร แต่งงานทำไม มีลูกทำไมคะ ชอบให้ครูทำคลิปพลีชีพอีกแล้วนะ ทุกวันเนี่ย Narcissist ถ้าดูคลิปครู เขาจะเกลียดครูมาก จริงๆ ครูไม่ได้มีอคติอะไรกับ Narcissist นะคะ เพราะว่าเขาเป็น personality ชนิดหนึ่ง บางคนเป็นโรค บางคนไม่ได้เป็นโรคค่ะ แต่ว่า เจตนาแต่ละคลิปที่ทำอย่างที่บอกว่าเพื่อให้เราเข้าใจความเป็น Narcissist และเพื่อที่เราจะได้ไม่โทษตัวเอง ที่ครูทำคลิปเนี่ยเพื่อปกป้องเหยื่อของ Narcissist ค่ะ คนที่เจ็บปวดคือเหยื่อ ไม่ใช่ตัว Narcissist Narcissist ไม่ได้เผลอๆหลายคนไม่เชื่อเรื่อง Narcissist ไม่เชื่อว่าเขาเห็นแก่ตัว ไม่เชื่อว่าเขาหลงตัวเอง เขาคิดว่าเขาไม่ได้หลงตัวเองแต่เขาเก่งจริงๆ เขาไม่ได้เชื่อว่าโลกนี้มีจริงๆ เขาไม่เชื่อเรื่อง NPD แล้วเขาจะโกรธคุณด้วยถ้าคุณไปบอกเขาว่าเขาเป็น Narcissist นะคะ ที่เราต้องรู้เรื่อง Narcissist เพราะว่าเหยื่อของ Narcissist ส่วนใหญ่ จะไปจบที่จิตเวชค่ะ ทำไมอ่ะ เพราะว่าเขาจะเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่ปกติ คนที่อยู่กับ Narcissist ไปเป็นเวลานานๆ แต่งงานเป็นเวลานานๆนะ จะรู้สึกว่าเขาไม่ปกติ จะรู้สึกว่าเขาไม่ดีพอ จะไม่มั่นใจในตัวเอง จะรู้สึกว่าเขาไม่มีค่าพอ จะ ไม่ซึมเศร้าก็เป็น panic ไม่ซึมเศร้าไม่เป็น panic ก็จะประสาทกงๆ จะรู้สึกว่าทำไมเขาทำอะไรก็ผิดไปหมดเลย เขานะเอาใจไม่เอาใจ Narcissist ไม่ได้เลย เขาผิดไปหมด เถียงก็ไม่ได้ อะไรความคิดของเขามันจะดูแบบเหมือนคนแบบ nonsense พูดอะไรไร้สาระ ไร้สาระตลอดเลยทำไมหนู นะ เขาจะค่อยๆตัวเล็กลงเรื่อยๆ จนเหลือเท่ายางลบ บางคนเหลือเม็ดถั่ว คือรู้สึกทำไมตัวฉันมันเล็กเหลือเกิน แล้วก็มันมีผลระยะยาว เขาจะเริ่มเป็นคนที่แบบว่า รู้สึกว่าคุณค่าความเป็นมนุษย์ของเขาเหลือแค่เนี้ย self-esteem นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย แทบไม่เหลือเลย นะคะ มันจะกลายเป็นคนที่เหมือนกับไม้ยืนต้นตาย และตัวเขาจะไม่รู้ตัว ส่วนใหญ่รู้ไหมว่าใครรู้ คนรอบตัวเขาที่เคยเห็นสภาพของเขาก่อนแต่งงานและหลังแต่งงาน อย่างเช่นครูเคยรู้จักคนหนึ่งเพื่อนคุณเนี่ย ครูรู้เลยว่ามันแต่งงานกับ Narcissist เมื่อก่อนเขาเป็นผู้หญิงที่มั่นใจแบบน่ารัก อารมณ์ดี มีความสุข แบบเป็นคนที่พื้นฐานอารมณ์ดี พอแต่งงานไป10 ปีมาเจอกันในงานเลี้ยงรุ่นเนี่ยรู้เลยว่า ครูสามารถอ่านได้ แต่ว่าเราจะไม่วิจารณ์มาก แต่ว่าบอกว่าดูรู้เลยว่าคนคนนี้แต่งงานกับ Narcissist ระดับพลังงานจะลดอย่างนี้เลยค่ะ ฮวบลงไปเลยค่ะ สายตาแววตาจากคนที่เคยมีแววตาสดใส ปิ๊ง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 กลายเป็นแววตาแบบมองแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนคล้ายๆทอดอะไรตายอยาก จะนั่งแล้วก็แบบมองไปอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มองกำแพง มองแบบเมอแล้วก็แบบ เหมือนต้นไม้ที่มันไม่มีใบไม่มีอะไรแล้ว มันยืนต้นตายนั่นน่ะคือเหยื่อของ Narcissist บางคนเป็นซึมเศร้าแบบต้องกินยาเลยนะ บางคนต้องอยู่ด้วยยาแก้ปวดแบบต้องนอนเองไม่ได้ และที่สำคัญคือเขาไม่รู้ค่ะ เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาทำไมเขาเป็นแบบนี้ แล้วเขาจะมองตัวเองแย่ลงทุกวันทุกวัน เพราะว่าไอ้เจ้าตัวผู้ร้ายตัวจริงเนี่ยจะบอกว่าเขาเป็นผู้ร้าย จะบอกว่าเธอเป็น toxic ฉันเป็น toxic ฉันไม่ดี เขาจะมองเห็นตัว คือทุกข์จัดๆจนกระทั่งเขาเริ่มมาสังเกต บางคนเริ่มซื้อหนังสือหรือบางคนอ่านหรือดูคลิปเนี่ย มาดูคลิปครูแล้วก็บอกว่า หนูเพิ่งรู้ว่าหนูเป็นอะไรใช่ค่ะ เจตนาที่ครูให้ดูกันเนี่ย เพื่อให้รู้ว่าคุณตกเป็นเหยื่อของ narcissist แล้วเนี่ย คุณต้องทำอะไรอย่างไร ไม่ได้บอกให้คุณไปฆ่าเขาเอาปืนไปยิงเขานะ แต่ว่าบางทีคุณออกจากชีวิตเขาไม่ได้ไง เพราะว่าอะไรหนึ่งส่วนใหญ่คุณจะอยู่ในภาวะพึ่งพา เพราะ narcissist เขาจะให้คุณลาออกจากงาน ลาออกจากงานแบบเพื่อตัดแขนตัดขาให้คุณอยู่ใต้อำนาจเขา คุณต้องพึ่งพาสองคุณมีลูกด้วย คุณก็ไม่อยากที่จะทิ้งลูก ไม่อยากที่จะให้ครอบครัวไม่สมบูรณ์ คุณจำเป็นต้องอยู่กับเขานั้นครูจะสอนวิธีอยู่กับ narcissist ให้อยู่กับเขาโดยที่คุณเจ็บปวดน้อยที่สุด บาดเจ็บน้อยที่สุด บางคนอยู่ไม่เป็นไงอยู่ไม่เป็นก็แบบว่าบางทีอยากจะอธิบายตัวเอง อยากจะ explain ว่าฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้นฉันไม่ได้คิด ยิ่งคุณอธิบายคุณก็ยิ่งเจ็บ ยิ่งคุณพูดอะไรคุณก็ยิ่งโดน คุณขยับไปทางไหนคุณก็ไม่มีทางถูกเลย นะ คุณต้องรู้วิธีอยู่กับเขา คุณอย่าเถียงนะ คุณอย่าเถียง narcissist นะ คุณเถียงไปคุณก็ไม่จบ เข้าใจยังทีนี้ และ คุณก็จะสงสัยเหมือนกันว่า แล้วเขาย้ำเขาคนนั้นน่ะ ที่เคยรักคุณน่ะไอ้ตอนจีบตอนเนี้ย เขาแต่งงานกับคุณทำไม ในเมื่อมันไม่รักนะตอนนั้นมันเคยรักแล้วคุณก็จะคิดไงเป็นเพราะอีมือที่สามแน่เลยเห็นไหมทุกคนจะคิดเหมือนจะไปโทษมือที่สามหมดว่าเป็นเพราะมือที่สามไม่ ถ้ามือที่สองไม่เอื้อมมือไปหามือที่สามมือที่สามเข้ามาไม่ได้มือที่สองต้องการมือที่สามเอง เพราะว่าเขาไม่ได้รักมือที่หนึ่งมากพอ เขาไม่ได้รักคุณมากพอแล้วเขาก็ไม่ได้รักมือที่สามด้วยอย่างที่บอกผู้ชายรักใครจะไม่ให้ผู้หญิงคนนั้นกลายเป็นสิ่งที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตของการเป็นมนุษย์คนหนึ่งเขาไม่ต้องการให้ผู้หญิงคนนั้นเป็นแค่เมียน้อย เขาจะต้องเลิกกับคุณแล้วไปแต่งใหม่ปรากฏว่าเขาไม่ได้รักใครเลย ทีนี้แล้ว narcissist ไม่รักใครแล้วแต่งงานทำไมนี่คือคำถามที่ผู้หญิงคนนี้ถามครูว่าแล้วมันแต่งงานกับหนูทำไมคะที่มันไม่รักหนูอะ narcissist ไม่ได้แต่งงานเพราะรัก narcissist แต่งงานเพราะต้องการที่จะสร้าง อาณาจักรของเขา สร้างครอบครัวใครดูคลิปก่อนหน้านั้นครูได้ทำคลิปก่อนหน้านั้นออกมาแล้วว่าคนเราแต่งงานมีอยู่2แบบอาจจะมีแบบที่3ที่4ครูไม่รู้แต่ว่าที่ครูคิดได้จากประสบการณ์ที่ครูทำงานมี2แบบคือ1สร้างครอบครัวกับ2สร้างอาณาจักรคนที่สร้างครอบครัวเนี่ยส่วนใหญ่จะแต่งงานเพราะรักรักจริงๆคนแบบนี้จะไม่นอกใจ จะไม่นอกใจจะไม่มีเมียน้อยจะไม่มีอะไรคือเขารักของเขาเขาต้องการสร้างครอบครัวอันอบอุ่นมีลูกแล้วก็กอดลูกเขาจะไม่ต้องการจะไปกดดันลูกด้วยว่าเองต้องเป็นหมอเองต้องเป็นวิศวะเองต้องอย่างนั้นอย่างนี้อันนั้นคือเขาสร้างอาณาจักรคนที่สร้าง narcissist เนี่ยเขาต้องการแต่งงานเพื่อสร้างอาณาจักรนอกจากว่าเขาไม่รักแต่เขาแต่งงานนะเขาไม่รักภรรยาแต่เขาแต่งงาน เขายังอยากมีลูกด้วย ไม่รักแต่อยากมีลูกใช่ค่ะไม่รักแต่อยากมีลูกค่ะ เพราะเขาต้องการให้ลูกนั้น สืบทอดอาณาจักรของเขาค่ะ เขาต้องการให้ลูกนั้นมาเป็น ครูจะอธิบายครูไม่มีสคริปต์ด้วย เหมือนไอ้นี่ไงคุณเคยเห็นที่เขาขายพวกเอ่ยได้ไหมอะไรเวเวที่แบบเป็น MLM อ่ะ เป็นธุรกิจอ่ะ เขาจะเป็น <laughs> upline แล้วลูกก็จะเป็น downline แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือเวลาขายตรง upline แล้ว downline เขาไม่สามารถควบคุมคุณได้เยอะ แต่อันนี้คือเขาควบคุมเลยนะควบคุมว่าลูกต้องคิดอย่างนั้นลูกต้องทำอย่างนี้ลูกต้องเรียนที่นี่ลูกต้อง เขาเรียนที่นี่มาสถาบันนี้ลูกก็ต้องเรียนสถาบันนี้ต้องอยู่สถาบันที่ดีๆต้องแวดล้อมด้วยสังคมดีๆลูกจะต้องไปรู้จักคนนั้นลูกจะต้องสอบได้ที่หนึ่งลูกจะต้อง วางให้เสร็จสรรพ ลูกของ narcissist ฝันไปเถอะว่าจะได้มีชีวิตเป็นของตัวเองไม่ใช่ narcissist ต้องการสร้าง อาณาจักรของตัวเองมีเมียเพื่อที่จะมีลูก งงไหมอย่าโกรธกันนะผู้หญิงบางคน หนูเป็นแค่นั้นเหรอคะหนูเป็นแค่เครื่องเบ่งลูกให้มันเหรอคะหนูก็รู้จักครูนั่นแหละนะคะ อย่าเกลียดครูนะบางคนอาจจะรู้สึกว่าครูพูดใจร้ายจังเลยไม่ใช่ พูดจากความจริงอ่ะ ครูไม่มี sugar coat นะคะเขาแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งเพื่อจะมีลูก เผลอๆมีลูกไว้ไปสืบสมบัติจากอากงอะไรอีกทีนึงก็ด้วยซ้ำไปอ่ะพอมีลูกเสร็จปั๊บเขาต้องการสร้างเครือข่ายของเขาก็ที่เขาใช้คำว่าอะไรนะสืบวงตระกูลอ่ะให้ใช้เนี้ยแล้วบางคนนะถ้าภรรยา ด้อยกว่าในเรื่องของฐานะทางการเงินเขาไม่ให้คุณใช้นามสกุลค่ะ เขาไม่จดทะเบียนสมรสด้วยค่ะ ถ้าคุณไม่มีสมบัติยกเว้นคุณมีสมบัติมีโน่นมีนี่มาส่วนใหญ่เขาจะหรือถ้าหากเขามีที่ดินมีทรัพย์สินอะไรก็ตามนะสมมตินะ ส่วนใหญ่ narcissist จะไม่สามารถเป็น narcissist ด้วยตัวเองได้หมายความว่าอะไรหมายความว่าผู้ชายคนนี้ที่เป็น narcissist จะแต่งงานกับคุณใช่ไหมแม่เขาก็เป็นแม่เขาเลี้ยงเขามาแบบนี้บางทีสมมติเขามีที่ดินมีทรัพย์สินมีสมบัติ แล้วสมมติว่าคุณบอกว่าโอเคแต่งงานกันแล้วจดทะเบียนสมรสใช่ป่ะเขาก็จะไปจัดการให้เรียบร้อย ไปโอนทรัพย์สินให้กัน ก่อนแต่งงานกับคุณเพื่อให้ทรัพย์สินตัวนั้นกลายเป็นสินเดิมที่ไม่ใช่สินสมรส เขาวางหมากไว้ทุกคือเขาวางไว้หมดแล้วเขาดีดลูกคิดค่ะ Narcissist จะดีดลูกคิดว่าแต่งงานยังไงไม่ให้ขาดทุน นะงานแต่งผู้หญิงต้องจ่ายโน่นนี่นั่นเขาแบบ หรือ เขาจ่ายแต่ว่าเรื่องของซองคนเหล่านี้จะสังเกตนะเขาจะมีเรื่องผลประโยชน์เนี่ยเขาจะไม่ยอมเลยจะไม่ยอมเสียเปรียบเรื่องผลประโยชน์เลยนะนามสกุลไม่ให้ใช้อย่างเงี้ย ทะเบียนสมรสถ้าจดแล้วคือเขาต้องถ้าในต่างประเทศเนี่ยเขามี prenup ด้วยค่ะ prenup คือแบบเซ็นว่าไอเนี่ยไม่นับเป็นสินสมรสนะอันนี้เป็นของเขานะแบบเนี้ย วิธีสังเกตง่ายๆไม่อยากยุแย่เลยนะไม่ได้ยุแยงนะแต่ว่าจะให้เข้าใจง่ายๆว่า วิธีสังเกตง่ายๆนะเขาจะไม่ค่อยใช้คำว่าเราค่ะ เขาจะแบบสมมติมองในบ้าน นี่บ้านฉัน ชื่อฉัน รถนั่นน่ะชื่อเธออันนั้นของเธอคันนี้ของฉัน สังเกตเธอฉันนะคะคนที่เขาสร้างครอบครัวเขาจะบอกว่านี่บ้านของเรา ใช่ไหมไอ้ที่ดินตรงนั้นน่ะที่ของเรา รถเนี่ยเป็นรถของเรา เขาถ่ายน้ำมันเครื่องสมมตินะถ่ายน้ำมันเขาถ่ายทุกคันเลยแต่บางคนที่เป็น narcissist นะ เขาจะถ่ายน้ำมันเครื่องรถเขาแล้วเขาบอกว่านั่นเครื่องของเธอรถคือรถเธอเธอก็ไปถ่ายเอาสิฉันถ่ายน้ำมันเครื่องรถฉันแล้วนั่นคือรถเธอ อันเนี้ยเขาจะแบ่งชัดว่าของฉันของเธอแต่คนที่เขาสร้างครอบครัวเขาก็จะคิดว่า ไหนๆก็ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วถ่ายหมดเลยแล้วกันเขาจะเห็นทุกอย่างเป็นหลงจ้ง <laughs> หลงจ้งคือเป็นของ family เป็นของครอบครัวเขาจะไม่แบ่งว่านี่เธอนี่ฉัน นึกออกยังเนี่ยคือคนที่เขารักเราจริงๆแต่ narcissist ไม่ใช่ narcissist แต่งงานเพื่อที่จะ create circle สังคมของเขาเล็กๆซึ่งมีเขาเป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าเป็นหัวเรือเป็นโต้เป็นโต้โผ นะ และมีเมียเป็นบริวารมีเมียเป็นเหมือน assistant แบบอะไรนะเลขา ผู้ช่วยสั่งเมียให้เมียไปคุมลูกอีกทีหนึ่งแล้วก็สั่งลูกนะบางคนเนี่ยลูกของ narcissist ถ้าที่คุณสังเกตดูนะจะไม่ค่อยเคารพแม่ จะเคารพแต่พ่อ เพราะว่า narcissist สอนไว้แล้ว ป้อน ถ่ายทอดวิชาวิทยายุทธ narcissist ไว้แล้วว่าใครไม่มีเงินไม่มีอำนาจไม่น่านับถือ ถ้าเกิดว่าตัว narcissist มีพี่น้องอยู่7คนสมมตินะ7คน5คนประสบความสำเร็จอีก2คนไม่ประสบความสำเร็จสมมตินะเขาจะสอนลูกว่าให้นับถืออาเจกอาแปะคนที่รวยๆคนที่ success ส่วนอาเจกเล็ก เนี่ยอาซีเจกคนนี้ไม่รวย ไม่ได้ความไม่ต้องไปนับถือเพราะฉะนั้นลูกของ narcissist ส่วนใหญ่ จะเชื่อฟังพ่อนับถือพ่อและ look down แม่ แม่ก็แค่คนเก็บที่นอนก็แค่คือเขารักแหละแต่ไม่ให้ค่ารักแหละแต่ไม่ให้เกียรติเขาจะฟังพ่อแล้วเดินตามพ่อเขาแล้วพ่อเขาจะสอนเขาให้กลายเป็นคนที่เหมือนเขา ลูกต้องมีอนาคตลูกต้องสอบได้ที่หนึ่งลูกต้องเก่งกว่าใครลูกฉันต้องไม่ธรรมดาลูกฉันต้องเหนือทุกคนลูกฉันจะคนนี้บางคนนะเด็ก ยังคลานอยู่ไอคนที่อยู่อนุบาลบอกว่าไอคนนี้ให้เป็นวิศวะไอคนที่คลานอยู่ให้เป็นหมอ จริงๆ อันนี้คือสิ่งที่ภรรยาเล่าให้ครูฟัง คลานอยู่เลยนะ ยังไม่ทันจะได้นั่งเลยนะ ยังไม่ทันได้ตั้งไข่เลย คนเนี้ยคนนี้ให้เป็นหมอ ส่วนไอ้คนที่ยังแบบ ใส่แพมเพิร์สไปโรงเรียนอนุบาลอยู่เลยนะ คนเนี้ยต้องเป็นวิศวะ Narcissist จะเป็นแบบนั้น นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขามองภรรยาเป็นอะไร เขามองภรรยาเป็น คนที่เหมือนกับเขาเป็นเจ้าของโรงงานอะสมมตินะ เป็นเจ้าของ อาณาจักรของเขาเนี่ย ภรรยาเป็นเหมือนผู้จัดการโรงงาน เขาจะสั่งมาว่าเธอจัดการนะ แล้วก็ลูกๆของเขาก็จะเป็นเหมือนกับสตาฟ แต่ถ้าเมื่อไหร่ลูกเขาประสบความสำเร็จ ลูกเขาโตขึ้น ลูกเขาจบปริญญา ลูกเขาเป็นหมอเป็นวิศวะ เป็นอะไรที่เขาต้องการเสร็จปั๊บ ลูกเขาจะเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาแซงแม่เขาค่ะ ลูกเขาก็จะกลายเป็นผู้จัดการ แล้วแม่เขาจะสุดท้ายแม่จะถูกอยู่ทิ้งท้ายอยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยครอบครัวของ Narcissist นะ Narcissist จะปั้นลูกให้ประสบความสำเร็จ และการประสบความสำเร็จของลูกเขาไปต่อยอดตัวเขาต่อแขนต่อขาเขา เขาจะภาคภูมิใจเขาจะเที่ยวคุยกับใครต่อใครว่าลูกเขาเก่ง แต่ในบรรดาลูกเขาทั้งหมดถ้ามีคนไหนที่ ไม่ได้ความหรือไม่ประสบความสำเร็จ เขาจะทำเหมือนไม่มีลูกคนนั้นอยู่เลย ลูกคนนั้นเหมือน never exist มีบางคนหลายคนเป็นแบบนั้น แล้วเด็กคนนั้นจะมีปัญหา ว่าทำไมพ่อไม่รัก อ๋อก็ไม่ success นะเรียนก็ไม่เก่ง เขาจะบอกว่าเด็กคนนี้เหมือนแม่มัน เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นผู้ชายคนนี้ จะสร้างลูกขึ้นมาเพื่อให้เป็นแขนเป็นขาเป็นหน้าเป็นตาของตัวเอง จะชื่นชมลูกที่เก่งมากๆ แล้วก็ส่วนภรรยาปั๊บ เขาจะไม่ชื่นชม จนภรรยาทำหน้าที่เสร็จสรรพลูกเรียนจบแล้ว เขาจะมองข้ามคือเขามองว่าลูกเนี่ยเป็นครอบครัวของเขาส่วนภรรยาน่ะ เขาจะไม่ค่อยไว้ใจ Narcissist ไม่ไว้ใจภรรยา หมายความว่าไง ถ้ามีมรดกมีทรัพย์สินมีอะไรเขาจะไม่ยกให้ภรรยา เหตุผลคือเขาเนี่ย ด้วยความที่ตัวเขาเห็นแก่ตัวเขาก็เลยคิดว่าคนอื่นเห็นแก่ตัวเขาคิดว่าภรรยาเนี่ย ถ้าเลิกกันไปเนี่ยเดี๋ยวมันไปมีใหม่ถ้ายกบ้านถ้ายกอะไรให้ภรรยาเดี๋ยวไปเป็นของผู้ชายใหม่ เพราะว่าอะไรป่ะเพราะถ้าภรรยาเจ็บป่วยหรือเป็นอะไรขึ้นมาเขาจะมีใหม่ค่ะเพราะนั้นเนี่ยแล้วเผลอๆคำนี้ส่วนใหญ่แม่ของ Narcissist จะสอน Narcissist แบบนี้ค่ะ เมียมันก็คนอื่นมันไม่ใช่ครอบครัวเราหรอกมันมีใหม่มันไปมีผัวใหม่ มันก็เป็นคนอื่นเอาสมบัติให้ไปมันก็เป็นของคนอื่นนี่คือ Narcissist สอนกันมาเพราะฉะนั้นผู้ชายที่เป็น Narcissist จะไม่ยกทรัพย์สินให้ภรรยาเพราะคิดว่าภรรยานั้นเป็นคนอื่นขนาดอยู่กันมา20ปี30ปีก็ยังเป็นคนอื่นและนี่คือ Narcissist ที่ส่งทอดกันมานะคะเขาจะมองว่าคนที่เขาไว้ใจได้จะต้องเป็นเชื้อสายเขาเท่านั้นไม่ใช่แม่เขาก็ต้องลูกเขาภรรยาเขานับเป็นแบบ ปากเขาพูดว่าเป็นภรรยาแต่การกระทำของเขาเขาทำเหมือนกับภรรยาเป็นคนอื่นและเขาจะ เอาภรรยาไปไว้บนสุดท้ายภรรยามีหน้าที่เหมือนเป็นสะพานทำให้เขามีลูกเลี้ยงลูกให้เขาให้โตขึ้นมาแล้วประสบความสำเร็จแล้วเขาก็จะความภาคภูมิใจของเขาคือตัวเขาแล้วก็ลูกเขาส่วนภรรยาเป็นแค่เหมือนกับ สตาฟอะ <laughs> นึกออกไหม ไม่ได้อยู่ในภาพจำของเขาเลยเพราะนั้นนี่คือเหตุผลที่ Narcissist แต่งงาน เขาไม่ได้รักตั้งแต่แรกเพราะนั้นการนอกใจของเขาจึงเป็นเรื่องที่เขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเพราะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้แบบนี้เราจะต้องกลับมาอะไรคะรักตัวเองเวลาในคลิปหมดแล้วใครต้องการปรึกษาครู add ไลน์ 0897456111 จ้าเกินอีกแล้วใช่ไหม